ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นคือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลคือดาวดวงนั้น
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง กับการก่อติดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 และเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงและการซ้อมที่หนักหน่วงครับทำให้แอมและกวางเกิดอาการป่วยขึ้นมา ทีมงานจึงรีบพาพวกเขาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
อ่ะเป็นยังไงคะ
หนูแสบคอค่ะกินอะไรก็แสบแล้วเหมือนเสียงแห้งเลยค่ะแล้วหนูเหมือนมีเสมหะเลยค่ะ
ก็ เออบ้วนออกไหมคะ
มันวนไม่ออก
มันแค่เขาแค่อยู่ข้างใน
มันเหมือนมันเกาะอยู่ข้างในอะค่ะแต่ว่าหนูแสบคอยาวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสบ อยู่เฉยๆแสบหรือพูดแล้วแสบหรือร้องแล้วแสบ
ร้องแล้วแสบค่ะคอ ตรงรอบเนี้ยค่ะคือมันแดงแล้วเป็นผิวมันขรุขระเหมือนแบบอักเสบอะค่ะเกิดเหมือนติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพออากาศเปลี่ยนเจอฝุ่น ก็จะเป็น เหมือนภูมิแพ้ค่ะหายใจไม่ออกพูดตื้อๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วพออากาศมันแห้งมันก็ เลยแบบแสบคอ
กล่องเสียงยังไม่เป็นไร แต่ว่าเนื้อจากกล่องเสียงที่มาคือทอนซิลลิ้นไก่ผนังคอไปหมด
หมอก็ไม่ได้บอกว่าหนักหนาสาหัสอะไรนะคะคือทอนซิลก็ยังไม่ได้เป็นทอนซิลอักเสบอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนรอบมันแดงเวลาพอกลืนน้ำลายหรือว่าเหมือนเสียงออกมากระทบมันก็จะแสบอะค่ะหมอก็เลยจะไม่ค่อยให้ พยายามเลี่ยงไม่ให้พูดไม่ให้ร้องเพลง
แล้วก็ต้อง control อาหารนะของมันของแซ่บไม่ทาน
ค่ะ
ค่ะเย็นจัดร้อนจัดไม่ได้
ค่ะ
ไอติมเนี่ยอย่าเพิ่ม
หนูก็ไม่กินเลยนะคะก่อนมาแต่มันก็ยังเป็น
เออ อันนี้มันคงระบาดอยู่ค่ะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเอื้อให้ป่วยอยู่แล้วไงอากาศอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่ชินกับอากาศอย่างเงี้ยค่ะอยู่ดีมาอย่างนี้แล้วต้องใช้เสียงตลอดต้องซ้อมตลอดนี้มันก็ป่วยง่ายเป็นธรรมดา
ค่ะ
แต่ว่าแต่งตัวอย่างเงี้ยถูกต้องคออุ่นแล้วอกอุ่นใส่เสื้อหนาวใส่ผ้าพันคอไว้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไง
มันกลืนน้ำลายแล้วเจ็บคอครับ
กี่วันแล้ว
เพิ่งเป็นเมื่อวานก็ อาการคล้ายๆเดิมก็มี ลิ้นไก่บวม คอแดงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เส้นเสียงยังไม่อักเสบแต่ว่ามันใกล้ <laughs> แล้วก็มี ต่อมทอนซิลด้านขวาครับ รู้สึกว่าจะมีหนองด้วย
โอเค อันนี้สิสายเสียงช้ำนิดๆก็จากหวัดนั่นแหละค่ะค่ะค่ะ จมูกไปเท่าไหร่มาเป็นเยอะที่คอแล้วทอนซิลมีหนองนิดๆแล้วก็ลามลงมาแต่ไม่ต้องตกใจอันนี้กินยาก็หายเหมือนกัน
จะหายทันไหม
แล้ว
ยังไม่ถึงหนักมากยังไม่ถึงขั้นหนักมากหมอยังไม่ฉีดยาให้เลย หมอบอกว่า มันสามารถรักษาให้หายได้โดยใช้ยาไปก่อนแล้วก็สักวันสองวันเดี๋ยวดูอีกทีนึงถ้ามันไม่ดีจริงก็ เดี๋ยวไปฉีดยา
เอาทานยาก่อนดีกว่าเพราะว่าอย่าเพิ่ง คือบางท่านก็จะแบบขอฉีดยาเลยอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเลยมันเกินความจำเป็นทานยาก่อนถ้าวันสองวันไม่ค่อยดีขึ้นแล้วค่อยว่ากันใหม่
เพื่อดาวดวงนั้น